สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของประเทศไทยกันดีกว่า คือเรื่องนี้เนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ปัจจุบันทันด่วนหรอกนะครับ แต่มันเป็นการถกเถียงกันและผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน ผมอะไปคุยกับเพื่อนคนหนึ่งมา แล้วก็คุยกันถึงเรื่องประเทศไทยเนี่ยแหละ เพื่อนคนนี้เขาก็บอกว่าไทยเราเนี่ยโอ้เป็นประเทศโลกที่3นะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็มักจะได้ยินคำนี้มาอาจจะเสมอๆแล้วกันอาจจะไม่ได้บ่อยมาก แต่เวลาพูดถึงเรื่องการพัฒนาประเทศ เวลาพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับประเทศองค์รวมเนี่ยมันมักจะถูกเรียกกันว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศโลกที่3นะ ส่วนในขณะเดียวกันประเทศโลกที่1เนี่ยก็คือพวกอเมริกา ประเทศอังกฤษ ประเทศฝรั่งเศส เยอรมัน หรือพูดง่ายๆก็คือประเทศที่เจริญแล้วนั่นแหละครับ ถูกไหมแล้วทำไมไทยเราถึงต้องเป็นประเทศโลกที่3นะครับ แล้วมันใช่โลกที่3จริงๆหรือเปล่า แล้วประเทศโลกที่2คืออะไรกัน ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้าใจในจุดนี้ วันนี้ก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ทุกคนจะได้เห็นภาพว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันหมายถึงอะไร แล้วก็ไทยเราเนี่ยเป็นประเทศโลกไหนกันแน่ ถ้าถามคนทั่วไปอย่างเพื่อนผมที่ผมไปคุยด้วยมาเนี่ยนะครับเขาก็เรียงกันง่ายๆเลยก็คือโลกที่1เนี่ยคือประเทศเจริญแล้วอ่ะประเทศที่รวย ประเทศโลกที่2ก็คงจะเป็นประเทศที่รวยรองลงมาครับอาจจะไม่ได้รวยเท่าโลกที่1และประเทศที่อยู่โลกที่3อ่ะก็คือประเทศที่ยังไม่เจริญครับจริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับผมโลกที่1โลกที่2โลกที่3เนี่ยความหมายที่แท้จริงของมันน่ะแตกต่างไปจากสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยคิดแล้วก็มโนไปกันมากเลย ประเทศโลกที่1โลกที่2โลกที่3เนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่2ที่เข้าสู่ยุคสงครามเย็นถูกไหมนะครับสงครามเย็นเองเนี่ยก็มีการแบ่งโลกเป็น2ขั้วอำนาจนะนั่นคือขั้วอำนาจของทางฝั่งอเมริกาแล้วก็ขั้วอำนาจของฝั่งสหภาพโซเวียตฝั่งอเมริกาเนี่ยก็รวมเป็นนาโต้ถูกไหมฝั่งโซเวียตก็เป็น Warsaw Pact นะครับและไอการแบ่งเนี่ยมันก็มาจากอันนี้นั่นแหละครับก็คือเขาแบ่งกันอย่างนี้ประเทศโลกที่1เนี่ยก็คือประเทศฝั่งอเมริกาหรือว่าประเทศนาโต้นั่นเองก็ประกอบไปด้วยอเมริกาฝรั่งเศสอังกฤษประเทศฝั่งตะวันตกอะไรก็ว่าไปและรวมไปถึงพันธมิตรของอเมริกาอย่างญี่ปุ่นเอยอะไรเอยก็นับด้วยนะครับซึ่ง ประเทศไทย ก็อยู่ในนั้นด้วยจริงๆแล้วประเทศไทยไม่ใช่ประเทศโลกที่3แต่ประเทศไทยคือประเทศโลกที่1ครับแล้วประเทศโลกที่2คืออะไรประเทศโลกที่2ก็คือประเทศในสหภาพโซเวียตนั่นแหละก็รัสเซียคีจิกิสถานโปแลนด์อะไรก็ว่ากันไปครับก็เรียกกันว่าเป็นประเทศโลกที่2ส่วนประเทศโลกที่3เนี่ยนะครับก็คืออีประเทศที่มันไม่ได้อยู่ในหมวดนี้หลายๆคนก็บอกว่าไทยเราก็ไม่ได้อยู่นาโต้นี่แต่จริงๆมันก็ไม่ได้อยู่แหละแต่ไทยเราเนี่ยนะครับก็มีความสัมพันธ์อันดีกับอเมริกานั่นเองเขาก็เลยนับว่าไทยเราเนี่ยก็อยู่ในหมวดโลกที่1เหมือนกันเพราะฉะนั้นเองประเทศไทยไม่ใช่ประเทศโลกที่3แต่ไทยเราเนี่ยเป็นประเทศโลกที่1นะครับ แต่หลังจากพอจบช่วงสงครามเย็นเองเนี่ยไอการเรียกประเทศโลกที่1 2 3มันก็เลิกเรียกกันไปนะแล้วก็หลายๆคนก็ตีความใหม่กันว่ามันคือการจัดอันดับประเทศว่าอันไหนอยู่ tier 1 tier 2 tier 3นะแล้วทีนี้เองเนี่ยถ้าเรามาดูกันว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศที่จนหรือเปล่าเนี่ยอย่างที่หลายๆคนเข้าใจจริงๆแล้วไทยเราไม่ได้จัดเป็นประเทศที่จนนะครับไทยเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเทศที่รายได้สูงยังไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยก็จริงแต่ไทยเราเนี่ยก็ยังห่างไกลกับคำว่าจนมากนะครับผมประเทศไทยเราเนี่ยจัดอยู่ในระดับที่เรียกกันว่า upper middle income country หรือว่าประเทศรายได้ปานกลางที่ค่อนไปทางสูงนะครับแต่ตรงนี้เองก็อาจจะบอกได้ยากเนาะเพราะว่าคนไทยถามว่ามีคนรวยเยอะไหมก็มีเยอะนะแต่คนที่รายได้เนี่ยน้อยมีเยอะไหมก็เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำว่าประเทศรวยจนเนี่ยมันอาจจะจัดได้ยากสำหรับหลายๆคนแล้วกันแต่ถ้าเอาเป็นว่าใช้เกณฑ์โดยรวมเนี่ยนะครับเขาก็จะดูกันที่เราเนี่ยสามารถดึงคนออกมาให้มันเกินจากเส้นความจนได้ไหมซึ่งไทยเราเองเนี่ยนะครับผมก็ลดคนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความจนเนี่ยไปได้เยอะมากๆเลยนะครับผมจากในช่วงปี 1990 58% ของคนในประเทศเนี่ยอยู่กับความจนนะครับแต่พอมาในปี 2020 นี่เองเนี่ยถ้าเอาตามรายได้ที่เขาใช้เป็นเกณฑ์วัดกันเหลือเพียง 6.8% เท่านั้นเองก็นับได้ว่ามีความพัฒนามาอย่างต่อเนื่องอาจจะมาช้าลงในช่วงหลังๆบ้างแต่โดยรวมเนี่ยนะครับก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องถ้าเรานับกันในสเกลใหญ่ตั้งแต่ปี 1990 นะอีกหนึ่งเกณฑ์ที่เขาใช้วัดกันเนี่ยนะก็คือเกณฑ์การตายของเด็กทารกครับก็คือเด็กทารกเกิดมาเนี่ยมีโอกาสตายมากขนาดไหนมีโอกาสรอดขนาดไหนซึ่งไทยเราก็พัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมหรือจะเป็นเรื่องอัตราการจ้างงานเองเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างในปี 2023 ที่ผ่านมานี้เองก็มีอัตราการจ้างงานเพิ่มขึ้น 1.2% แล้วก็อัตราการตายของทารกลดลง 3.1% เลยถ้าเทียบกับเมื่อปี 2022 เพราะฉะนั้นเองเนี่ยโดยรวมแล้วนะครับไทยเราเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เป็นประเทศรายได้สูงจัดอยู่ในปานกลางค่อนข้างไปทางสูงแล้วกันแต่ถ้าเทียบกับทั้งโลกใบนี้เลยอะที่ไม่ได้เทียบกับแค่อเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีมันมีมากกว่านั้นเยอะถูกไหมโลกใบนี้มีเป็นร้อยประเทศนะครับไทยเราเนี่ยไม่ได้จัดว่าเป็นประเทศที่จนไทยเราเนี่ยนะครับเศรษฐกิจก็อยู่ในระดับ top 30 ของโลกแล้วก็มีเมืองหลวงอย่างกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองอันดับ1สำหรับการท่องเที่ยวด้วยนะพูดอย่างนี้อาจจะฟังดูอวยไทยแต่เอาจริงๆไทยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้สามารถกระจายทุกอย่างให้กับทุกคนได้แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยถ้าพวกเราช่วยกันนะมันก็คงทำให้ประเทศเราค่อยๆดีขึ้นไปได้นั่นแหละไม่ใช่ว่าเราจะสามารถพลิกมันได้โดยข้ามวันเลยแต่ผมก็ยังอยากเป็นแรงผลักดันที่ทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ย1เลยรักประเทศไทยมากขึ้น2ช่วยกันพัฒนาประเทศให้มันดียิ่งขึ้นขึ้นไปนะเพราะว่าตอนนี้เราก็เห็นได้เลยว่าในอนาคตหากเรามองไปข้างหน้าเนี่ย ปัญหาอุปสรรคต่างๆอ่ะมันยังมีอยู่เยอะมากสำหรับประเทศเราเราคงต้องแก้ไขกันไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็ผมคิดว่าจากการคุยกับหลายๆคนมาเขาไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าประเทศโลกที่3คืออะไรก็เลยเอาข้อมูลตรงนี้มาเล่าให้กับทุกคนฟังกันก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดไปตรงไหนก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก่อนจากกันในวันนี้เองเนี่ยก็อยากจะชวนคุยเล่นๆแล้วกันนะเผื่อใครว่างถ้าแบบอยากคุยเล่นกันต่อตรงนี้เองเนี่ยก็บอกกันเลยว่าถ้าพูดถึงเรื่องประเทศโลกที่1โลกที่2โลกที่3เนี่ยมันจบลงไปแล้วนะอันนี้อยากจะถามเรื่องประเทศไทยสำหรับทุกคนเพิ่มเติมแล้วกันคือผมมาอยากรู้ส่วนตัวเพราะจากมุมมองที่ไปคุยกับคนมาเนี่ยส่วนใหญ่เลยอะคือส่วนใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแบบวัยรุ่นนะ ไม่ค่อยเห็นคนที่รักประเทศไทยเท่าไหร่อะหมายถึงว่าก็รักแหละแต่มักจะมองประเทศไทยอะค่อนข้างแย่ผมก็เลยอยากรู้ว่าผู้ชมที่ดูช่อง Politic World เนี้ยมองประเทศไทยเป็นยังไงนะครับ1เลยมองไทยว่าไทยเราเนี่ยน่าอยู่ขนาดไหน2มองว่าไทยเนี่ยถ้าเทียบกับมหาอำนาจในโลกแล้วไทยมีจุดยืนตรงไหนของโลกและ3นะครับคิดว่าอนาคตของประเทศไทยจะเป็นยังไงท่านผู้ชมก็ลองตอบคำถามของตัวเองออกมาได้แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยนะเราจะมาพูดถึงคำตอบตรงนี้ของผมเองแล้วกัน3ข้อหลักๆนี้แล้วอาจจะชวนคุยเรื่องอื่นไปด้วยแล้วก็อาจจะเอาแนวคิดของแต่ละคนที่พิมพ์มาเนี่ยเอามารวมๆกันแล้วก็เอามาลองวิเคราะห์กันดูนะครับก็คิดว่าเป็นคลิปที่น่าสนใจมากๆเลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Politic World Thailand นะครับขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่กลับมาติดตามเรากันหลังจากที่เราเนี่ยหยุดทำไปนานนะครับผมตอนนี้ก็เน้นความสม่ำเสมอไปเรื่อยๆแล้วกันนะตอนนี้ลงวันละคลิปถูกไหมแต่เดี๋ยวในช่วงเดือนมีนาเนี่ยเราจะเพิ่มลงเป็น2คลิปต่อวันนะครับผมก็ค่อยๆเพิ่มไปตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันเพิ่มทีเดียวเลยไม่ได้มันอาจจะต้องค่อยๆเพิ่มนะท่านผู้ชมมองว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกมาแล้วกันขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งและยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World บ๊ายบายครับสวัสดีครับ